โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับผม
ครับพวกเรานะครับมาจาก
Doctor Smile หมอน่ารักคนนี้เป็นของผ
Doctor's Mine เป็นของผมครับ
ของผมครับ
ม
เรากันเลยทีเดียวเดี๋ยวให้แต่ละคู่แนะนำตัวสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับผมอ่ะเริ่ม
ครับผมม่อน_taechin นะครับ รับบทเป็นเปอร์นะครับ
เย้สวัสดีครับ ผมภัควรายุนะครับ รับบทเป็นหมอกันครับ
ครับ สวัสดีครับกันนะครับผมรับบทเป็นไนท์นะครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม ArmChaiyapat ครับรับบทเป็นไมค์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมคริสม่อนนะครับ รับบทเป็นต้นกล้าครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปสุเมธีนะฮะรับบทเป็นตั้มครับ
อ่า
ได้
พูดถึงวันนี้ที่มาของวันนี้หน่อย
ครับ
เริ่มจากเราแรกค่ะ
ครับ
ที่มาของวันนี้
ใช่
ที่มาของวันนี้ก็คืออยากเชิญแฟนๆทุกคนนะครับผมมาดู
ครับผม
pilot ตัวเต็มของเรานะครับห้านาทีกว่าจากที่จริงๆถามว่าดูหลังเราแป๊บหนึ่งแค่วันเดียวเท่านั้นเอง
ครับผม โอ้ โอ้โห บอกเลย
รวดเร็วมากนะฮะ
เป็นวันที่พิเศษมากๆ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่อยากให้อืม
ก็เป็นวันเปิดตัวของ Full Pilot ของ Doctor Smile
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเป็นการแนะนำ Doctor Smile ให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ด้วยครับผมใช่
ใช่ ครับ
ตื่นเต้นไหมที่วันนี้เราจะได้แบบว่า on air ไปพร้อมทั่วโลกเลย
โอ้โห
แฟนๆจะได้เห็นด้วย
ผมมาตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือผมยอมรับเลยว่าผมตื่นเต้นมาก
ได้นอนหรือเปล่า
ผมแทบจะนอนไม่หลับดีกว่าครับผมกระสับกระส่ายมากครับผม
ขนาดเลยเหรอฮะ
ยิ่งฉากในห้องน้ำนี่โอ้โห
กระสับกระส่ายนี่คือหมายถึงคู่เราหรือเปล่า
ก็ก็มีสายสับบ้างครับผมก็เป็นอะไรที่ตื่นต้มาก
อาจจะเน้นเน้นศัพท์เยอะด้วยนะ
อ่าเฮ้ย
ไม่เป็นคำศัพท์
คำศัพท์
เราเรียนแพทย์ก็ต้องมีคำศัพท์เยอะๆฮะ
ครับผม
แต่เด็ดทุกช็อตนะฮะ เด็ดทุกช็อตเลย
อ๋ออ๋อใช่เลยเฮ้ยขยี้
เอาเป็นว่า
ขยี้
ใช่ครับคือซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมมันเป็นการรวมกันนะครับผมของเอ่อกาวเวนเกียร์แล้วก็
ครับ
X เธอนั่นเองนะครับดังนั้นมันก็จะเป็นเอ่อซีรีส์ที่มีจักรวาลเส้นเรื่องเดียวกันแค่แยกออกมาเป็นแบบว่า
ครับ ใช่
ใช่แขนงเนาะเป็นแขนงใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
ใช่ครับแต่ว่า
แล้วมารวมจบเป็น Doctor's Mine ครับ
ใช่ครับผมแต่แต่ละคู่แต่ละเล่มเนี่ยก็จะมีความเผ็ดร้อนต่างกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็พอเป็น Doctor's Mine เนี่ยแล้วก็มีการแบบว่ามีในส่วนของนี่ด้วยครับผมน้องใหม่เข้ามาครับ
ใช่
ใช่
ฝากตัวฝากตัว
ใช่ครับน่ารักนะฮะน้องๆสองคนนี้ใช่ครับ เป็นใครครับเล่นเล่นเป็นยังไงฮะเล่นเป็นยังไงครับ
อ่าในในเรื่องนะฮะรับบทเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองนะฮะเป็นเพื่อนของ
ครับ
ไม่
เราชื่ออะไรนะ
เราอยู่แก๊งเดียวกัน
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้า
ไม่ใช่เพื่อนผมเหรอ
ต้นกล้าในเรื่องแซ่บหรือเปล่าต้นกล้าในเรื่อง
เราเราเรามีเพื่อนแค่คนเดียว
เออ
เขา
เอาอีกคนละครับ
ถามว่าแซ่บไหมฮะ
เขาถามว่าแซ่บไหมฮะต้นกล้า
ต้นกล้า
เอ่อต้องรอดูฮะต้องรอติดตาม
นะฮะ
ต้องสู้สู้คู่กันเราได้เนาะ
เอ่อ
โอ้คู่นี้เขาเผ็ดร้อนเลย
อย่างอย่างเรื่องนี้เห็นว่าเป็นสองนวนิยายเนาะรวมกัน
ครับ
มันมีความยากง่ายยังไงบ้างในในฐานะที่พวกเราเป็นนักแสดงด้วย
งั้นเดี๋ยวเราจะแยกเป็นเล่มๆแล้วกัน
อ่า
สำหรับกาวแอนเกียร์ก่อนกันละละกันครับผม
อ่า ครับ
อ่ะ
คือถ้าในมุมมองของการเกี่ยวความความยากของผมเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วค่อนข้างเข้าใจง่ายเนาะเพราะว่าเหมือนกับย้อนกลับไปแบบว่า
ครับ
back to basic จริงๆครับผมมันเลย character เนื้อเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจง่าย
ใช่ ครับ ครับผม
ทำอะไรก็แบบคือทุกคนอาจจะเข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อได้ง่ายครับผมแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับตัวผมก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
character ครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าตัวกันเองนะครับหรือว่าจากบทที่เคยเล่นเป็นภูผาอย่างเงี้ยครับพอมาเล่นเป็นพี่ไนท์ปุ๊บก็เลยมีความแบบ คือเขาเรียกว่า across <laughs> แบบว่าแบบชัดเจนเลยครับผมแต่ผมมองว่าสิ่งนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากง่ายไปด้วยกันสำหรับผมเพราะว่าผมมองว่าเล่นเป็นอะไรที่มันแบบตรงข้ามกับความเป็นเรามากๆอย่างเงี้ยมันก็แบบน่าสนใจดีครับ
ครับ ครับ
ใช่
แล้วอาร์มอาร์มเป็นไงสำหรับ
ครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ด้วยความเป็นผมอ่ะคือ
ประสบการณ์ใหม่ด้วย
ใช่ครับประสบการณ์ใหม่แล้วก็ที่จริงแล้วไมค์อ่ะคือค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับตัวผมเลยเพราะว่าคือไมค์ก็มีความขี้เล่นเป็นมีความกวนของไมค์นะครับแล้วก็ซึ่งตัวผมเองก็มีความกวนด้วยเวลาสนิทก็เออเล่นหมดเลย
ครับผม โอ้อันนี้เห็นได้ชัด
ถือว่าไม่ได้ฉีกจาก character ตัวเรา
ใช่ครับก็ถือว่ายังยังใกล้เคียงนะแต่ก็ยังมีไมค์ก็คือแอบแอบจะเล่นได้ดีกว่าไปถือว่าสุดกว่าใช่ครับผมก็จะ
ใช่
soft ลงมาหน่อย แต่ก็ยังมีความที่แบบกวนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่ในความเป็นไมค์นะครับผมใช่ครับ
อย่างคู่เราละฮะ
อ่าก็สำหรับคู่เรานะก็เป็น extern ครับสำหรับเปอร์หนุ่มวิศวะกับหมอกันนะครับก็มาเจอกันในเรื่องนี้ก็จริงๆเราก็ได้ยินข่าวคราวก่อนที่เราจะถ่ายแล้วล่ะครับว่าสำหรับ extern จะมีความเผ็ดมันหรือว่าความแบบว่าเดือดเลือดอะไรฮะ
เปิดมาก็คือ
ครับผม
เนาะ
ใช่ฮะความแตกต่างระหว่างคู่นี้กับคู่เราก็อย่างเห็นได้ชัดจาก pilot นะครับของ DoctorsMine วันนี้ฮะจริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มเนื้อะอย่างที่เอ่อพี่เพชรพุ่มกับพ่อเพจของเราได้กล่าวเอาไว้
คือจริงๆ แบบว่าถ้าถ้าจะดูตัวเต็มเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องรอให้แบบให้ปล่อยออกมารับรองว่าแซ่บกว่านี้แน่นอน
ทางมหาลัยเราใช้ไปไม่กี่ที่เองนะเนี่ยยังขาดอีกหลายที่อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
แต่ว่าจริง
ความแซ่บการันตีหน่อยเท่าไหร่ฮะให้เต็มร้อย
คือคือถ้าใครได้ดูม่อน-ภัคในในจากซีรีส์
Two Worlds
ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยจากที่เห็นความแซ่บตรงนั้นแล้วอ่ะผมว่าบอกว่าตรงนั้นอ่ะคือถ้าร้อยตรงนี้คือพันเลยนะ
ต้องรอชมนะฮะอย่างนี้ ต้องรอชมเลย
ครับผมก็รอชมครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องราวของ Extern นะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นความรักที่ถ้าดูจาก pilot วันนี้แล้ว คนจะเห็นว่ามันจะมี moment แต่ละ moment ในจุดของความแซ่บอะครับที่แตกต่างกัน
อ่า
ใช่ครับก็รอติดตามว่า
เฮ้ยที่สำคัญเพราะคุณเป็นคนมีแฟนด้วยเฮ้ยบางคนมีแฟนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับความรักของเราจะลงเอยยังไงครับ แล้วทำไมถึงต้องถึงวิศวะอย่างหนุ่มเปอร์อะครับถึงมาเจอกับหมอกัน
อืม
ใช่ครับ
ติดตามเนาะ
ครับ
อย่างคู่เราละฮะ
ครับสำหรับเรื่องนี้
อ่า
ก็คือความใหม่นอกจากใหม่แล้วยังแตกต่างอีก
ใช่ครับ
ครับผม
ผมเนี่ยวิศวะครับเป็นวิศวะที่มาเล่นเป็นหมอ
อ่าใช่ใช่
เออก็เลยเป็นความแบบตื่นเต้นแล้วก็ความแปลกใหม่แล้วก็ต้องปรับตัวเยอะครับ
ไม่ถึงวิศวะคือตัวเราเรียนวิศวะอยู่แล้วเหรอคะ
ครั้งแรก
แล้วต้องมาเล่นเป็นหมอ
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยใช่ แล้วก็ได้มาคู่กันครั้งแรกอีก
ค่ะ
ถือว่าร่วมร่วมงานครั้งแรก
ใช่ครับ
เราสานมิตรภาพกันยังไงบ้าง
เออจริง ๆ ก่อนหน้านี้แบบว่ารู้จักกันมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะโฟล์ครับ
ใช่ไม่เป็นปัญหาอะไรมาก
ด้วยความบังเอิญนะเรื่องนี้หรือเป็นพรหมลิขิตนี่ยังไง
เป็นพรหมลิขิตในเรื่อง
วงเล็บว่าพรหมลิขิตในเรื่อง
ติดตามครับ
อืมไม่ต้องบอกว่าเขาเอ่อมีการ create ตัวละครขึ้นมาด้วยครับผมสำหรับ
ใช่ครับใช่
เพื่อจะ mix เป็น Doctor's Mine ที่สมบูรณ์แบบใช่ครับนอกจากพวกเราจริงๆยังมีคู่ที่เป็นผู้หญิงกับ แอล จี บี ที ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้น่าติดตามมาก
เพราะว่า pilot เราได้เห็นแล้ว
ใช่ครับอืม
ใช่ครับ
ใส่ sapphic เข้ามาด้วย
ใช่ ซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่าเออน่าสนใจมาก แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยด้วยครับผมใช่
ครับ
ถึงจะย้อนไป คือเล่มนี้จริงๆนิยายทั้งสองเรื่องเนี่ยมันมาตั้งแต่เจ็ดหรือหกเจ็ดปีที่แล้วเลย
ใช่แล้วครับออกมานานมากแล้ว
ใช่แต่ก็แบบมีการปรับแล้วก็แบบทำให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
ครับอย่างซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้
ครับ
แฟนๆจะได้รับชมเมื่อไหร่คะอะไรยังไงบ้าง
อ่าจริงๆ
แน่นอนเลย
เออ
แน่นอนเลย
คือ quarter หนึ่งแน่นอนใช่ครับต้นปีหน้า
ครับ มาแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ว่าในระหว่างทางนะครับผมก็เราไม่หยุดแน่นอน
ใช่มีต่างอืม
ใช่ ของ DoctorsMine ไม่หยุดแน่นอนก็ฝากคอนเทนต์ไว้ด้วยครับ
ครับ
กับ KongthupProduction นะครับ ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็
ใช่
DoctorsMine ครับ ทุกโซเชียลมีเดียเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
จะค่อยๆ ปล่อยออกมาเป็นน้ำจิ้มนะครับผมค่อยๆให้ทุกคนได้รับชมรับจิบรับไป
น้ำจิ้มบ้าง appetizer บ้างเจอกันไป
อ่า แล้วเดี๋ยวมาเจอเมนูจริง
เออ
ปีหน้า
ต้นปีหน้าใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายคาดหวังยังไงบ้างเนี่ยเป็นตัวแทนหน่อยเร็ว
ครับ อ่าลองครับลองครับ
อ่ะ
ค่ะ
โอ้ความคาดหวังก็แน่นอนว่า
ขยับเข้ามาได้นะขยับเข้ามานะฮะ
อ่าแน่นอนว่าความคาดหวังของพวกเรานะครับ ก็ต้องเป็นการที่ซีรีส์เราเป็นที่รู้จัก
ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็แบบ
ได้การตอบรับที่ดี
ในการตอบรับที่ดีใช่แล้วก็
ต่างๆ
on ที่ไหนบ้างนะฮะ YouTube
อ่ะตอนนี้มีตอนนี้ตอนนี้นี่มี YouTube แน่นอนครับผมแล้วก็มีที่
ครับผม ฟรีทีวี
ช่องเก้า
ครับผม
ใช่ครับ
แน่นอน
มาก
สาม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีแพลตฟอร์มด้วย
ครับผม
ใช่แต่ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นที่ไหนครับผม
ผ่านอะไรครับ
ผ่าน KongthupProduction ครับผม
อ่า
แล้วก็ DoctorsMine ทุก Official อ่าโหยปาดเหงื่อเลยอ่าครับ
อ่าครับฝากสุดท้ายนะคะ
อ่าครับ
โอเค
อ้อนแฟนๆให้ให้รอติดตาม
มามา
มาครับผมมาครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ฝาก DoctorsMine นะครับผมหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวของการรวมกันอาของนิยายทั้งสองเล่มนะครับ ระหว่างกาวพีแล้วก็ Extern นะครับผมและยังมี suffix อื่นๆ แล้วก็เอ่อสิ่งต่างๆที่เรามีการปรับเข้ามาด้วยนะครับอยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็เอ่อแอบคาดหวังเนาะว่าแบบว่ามันจะถูกใจทุกคนครับผมก็พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับผม
ครับผม
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับทุกคนฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ กล้องไหน
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ครับ โอ้ติดไป ครับ